สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนมาทำก๋วยจั๊บไก่นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณ ใส่เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ แต่ว่าน้ำซุปเนี่ยออกมากลมกล่อมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยใช้ตีนไก่ 500 กรัมนะคะนำมาตัดเล็บออก ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผ่าตรงกลางนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำเขาไปต้มเนี่ย เขาจะได้เปื่อยง่ายนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปให้ท่วมขาไก่หรือว่าตีนไก่นะคะ จากนั้นเราจะต้มประมาณ 40 นาทีค่ะ ขณะที่เรารอขาไก่เปื่อยนะคะ เราก็มาตำกระเทียมไปเจียวกันเลยค่ะ โดยปุ้ยใช้กระเทียมประมาณ 200 กรัมนะคะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ตอนนี้ขาไก่ของเราก็เปื่อยดีแล้วนะคะ เราจะนำน้ำออกนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำกระเทียมเจียวกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็นำกระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะเจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนค่ะ เจียวไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมจะหอมนะคะ พอกระเทียมเจียวของเราได้ที่นะคะ เขาก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะ ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกระเทียมเจียวกับน้ำมันนะคะ ไปพักใส่ภาชนะไว้ก่อนค่ะ แล้วปุ้ยก็จะแบ่งออกไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะนำไปผัดกับเครื่องพะโล้นะคะ จะทำให้เครื่องพะโล้เนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้เป็นเครื่องพะโล้ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ซองละ 5 บาทหาซื้อได้ตามร้านขายโชห่วยทั่วไปเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยไม่ได้ใส่แบบผงนะคะ ใครจะใส่เป็นแบบมีผงเลยก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ผักชีลงไป 5 ต้นค่ะ สำหรับผักชีนะคะ จะใส่เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้ใส่ทั้งต้นทั้งรากค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไป 2 ลิตรค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ปุ้ยจะเพิ่มรสอูมามิด้วยการใส่รสดีไก่ไปประมาณ 1 ช้อนค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือป่น 3 ช้อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยกินมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เป็นสูตรของป้ามุ้ยข้างบ้านนะคะ เขาทำขายมาจะเป็น 40 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเลิกแล้วนะคะ เพราะว่าร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งสะโพกไก่แล้วก็ขาไก่เลยนะคะ ถ้าใครชอบเป็นก๋วยจั๊บหมูก็สามารถนำสูตรน้ำก๋วยจั๊บเนี้ยไปทำเป็นก๋วยจั๊บหมูได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝาไว้ให้ น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ้ยต้มมาจนเปื่อยเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งเส้นกันเลยนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ เพราะว่าหลานสาวปุ้ยชอบทานเส้นใหญ่นะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราก็นำเส้นใหญ่เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลวกจนกว่าเส้นเนี่ยเขาจะสุกแล้วก็เหนียวนุ่มดีนะคะ ถ้าใครจะใช้เส้นหมี่หรือว่าเส้นหมี่เหลืองเส้นเล็กก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ พอเราลวกเส้นได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักไปไว้ในภาชนะค่ะที่เราเตรียมไว้ จากนั้นนะคะ ปุ้ยจะใส่น้ำมันกับกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ ลงไปประมาณ1ทัพพีค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่เส้นใหญ่เนี่ยเขาจะได้ไม่ติดตัวติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะทำให้หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันเลยค่ะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้เป็นผักกาดขาวนะคะ จริงๆแล้วก๋วยจั๊บเนี่ยถ้าทานกับถั่วงอกก็จะดีมากเลยนะคะ พอดีว่าที่บ้านปุ้ยมีแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่เส้นไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยน่องไก่หนึ่งน่องฟินๆไปเลยค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ที่เราตุ๋นจนเปื่อยดีเลยนะคะ เติมกระเทียมเจียวแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยขาไก่เปื่อยๆนะคะ เติมน้ำซุปก๋วยจั๊บของเราลงไป ตอนนี้กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากเลยค่ะทุกคน สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ